ในที่สุด ก็หาบ้านเจ้ามินตยาเจอ เจ้ามินตยา เปิดประตูให้ผมหน่อย
ทูลกระหม่อมจะให้จัดการกับมนุษย์ผู้นั้นอย่างไรเพคะ
ข้าไม่ได้เชิญ มันมาทางไหน ก็ให้มันกลับไปทางนั้น
เปิดประตูให้ผมหน่อย ไม่มีใครอยู่หรอวะ เจ้ามินตยา มีใครอยู่ไหม เจ้ามินตยา ฉันมาหาเจ้ามินตยา
ค่ะ
ข้าก็เปิดประตูสิ
ทำไมต้องเปิดคะ
ก็ฉันมาหาเจ้ามินตยา
ค่ะ
เอ้าอีนี่ ข้าอยู่นั่นแหละข้าก็เปิดประตูดิวะ
ค่ะเพราะฉันรับทราบ แต่เจ้ามินตยาไม่ได้อนุญาตให้คุณเข้าไป เชิญคุณกลับไปค่ะ
คิดว่าฉันเข้าไปไม่ได้งั้นเหรอ แต่ถ้าฉันเข้าไปได้เมื่อไหร่ จะปล้ำเจ้ามินตยาให้หนำใจเลย
กลับไป
มึงกล้าไล่กูเหรอ
กูบอกให้กลับไป
กลับก็ได้ แต่คราวหน้า ถ้าฉันเข้าไปได้เมื่อไหร่ ฉันจะเอาเจ้ามินตยามาเป็นเมียให้ได้พวกมึงคอยดู
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือยำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบซัก